เซียนพันธุ์อมตะปะทะฮีโร่ ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้ นี่ ข้ามีนามว่าหยานเซิน อายุ สองพันหกร้อยสาม ปี เป็นผู้ฝึกยุทธจากทวีปซวน นับตั้งแต่ตอนนั้นมา นี่ก็ผ่านมาสองเดือนแล้ว ที่ข้ามายังที่แห่งนี้โดยไม่คาดคิด ข้าได้รู้ว่าบนดาวเคราะห์ดวงนี้มีชื่อเรียกว่าโลก เป็นดาวที่ปกคลุมไปด้วยน้ำ แม้ว่าดาวดวงนี้จะไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่ใหญ่โตอะไรมากมาย แต่ก็ถือว่าใหญ่กว่าทวีปซวนถึงสิบเท่าเลยทีเดียว ตอนที่ข้ามาที่ดาวดวงนี้ ข้ารู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก ผู้คนที่นี่สามารถบินได้โดยไม่ต้องใช้กระบี่ หรือแม้กระทั่งการเดินสัญจรทั่วไป พวกเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งของวิเศษเลยแม้แต่น้อย จะว่าไปแล้วข้าก็เคยได้ยินว่าพวกเขาเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเครื่องบินและรถยนต์ แถมนอกจากนี้ แม่นางบางคนบนดาวดวงนี้ยังไม่ใส่กางเกงในอีกด้วย แต่ก็ถือว่าโชคดีที่พลังวิญญาณที่นี่หนาแน่นกว่าที่ที่ข้าจากมา ไม่อย่างนั้นข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทนใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ต่อไปได้อย่างไร
โอ๊ย อดทนอีกนิดนะคะรุ่นพี่ บาดแผลของรุ่นพี่กำลังสมานกันแล้ว ขอบคุณมากนะ ขอบคุณขอบคุณอะไรกัน พวกเราน่ะเรียนโรงเรียนเดียวกันนะ ไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะรุ่นพี่ เฮ้ ช่องเขาตรงนั้นดูปลอดภัยดี พวกเราไปตรงนั้นกันเถอะ
หอคอยพันธสวรรค์
หอคอยพันธสวรรค์ อย่างนั้นเหรอ แปลกจังเลยแฮะ ตรงนี้เป็นจุดท่องเที่ยวหรือยังไงกัน ฟังจากชื่อแล้วดูจากจากวงวงยังไงก็ไม่รู้แฮะ เฮ้ ตรงนี้มีบ่อน้ำพุร้อนอยู่ด้วย พวกเราพักตรงนี้กันก่อนดีกว่านะ เออ รุ่นพี่คะ เดี๋ยวฉันจะไปลองเดินหาของกินแถวนี้ดู รุ่นพี่รออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ระระวังตัวด้วยล่ะ รู้แล้วล่ะค่ะ ฮะ แปลกจัง บาดแผลเมื่อกี้หายไปหมดเลย อย่าบอกนะ ว่าน้ำพุร้อนนี่สามารถรักษาบาดแผลได้นะ จะว่าไปแล้ว ที่แห่งนี้ก็ดูเงียบสงบดีจริงๆ คงไม่น่าจะมีใครอาศัยอยู่แถวนี้หรอกมั้ง มาคิดคิดดูแล้วที่นี่ก็แปลกจริงๆด้วยแฮะ ทั้งๆที่ไม่มีภูเขาไฟอยู่ใกล้ๆเลย แต่กลับมีบ่อน้ำพุร้อนได้ แถมน้ำในนี้ยังมีคุณสมบัติในการรักษาอีก
ฮะ
เอ๊ะ ใครน่ะ
ใครน่ะ นี่
เอ่อเอ่อ เกิดอะไรขึ้นน่ะ แกแกเป็นใคร จะทำอะไรฉันน่ะ
แม่นางน้อย ข้าจะไม่ถามว่าเจ้ามาที่นี่ได้ยังไง และข้าจะไม่เซ้าซี้เอาความเจ้าด้วย ข้าขอเพียงแค่อย่างเดียวก็คือ หลังจากที่เจ้าอาบน้ำเสร็จแล้ว รบกวนเจ้าช่วยออกไปจากที่นี่ด้วย
นี่นาย นายคิดว่านายเป็นใครกัน ถึงได้มาไล่พวกเราออกไปได้น่ะ
เฮ้ย นี่พวกเจ้ามองไม่เห็นอักษรที่ข้าสลักไว้ด้านหน้าทางเข้าเลยหรือยังไง นี่นะมันบ้านข้า พวกเจ้าต่างหากที่เป็นคนบุกรุกเข้ามาที่นี่
เออเอ้ยอย่างนี้นี่เอง หน้าแตกเลยเรา ถ้าอย่างนั้นก็ขอโทษทีละกัน ตอนแรกข้าเองก็นึกว่าที่นี่เป็นจุดท่องเที่ยวแบบธรรมชาติน่ะ เฮ้
ทีนี้พวกเจ้าก็รู้แล้ว เพราะฉะนั้น
เสี่ยวหญิง เจ้าช่วยหยิบเสื้อผ้าของข้าให้ทีสิ พวกเราจะไปกันแล้ว เฮ้ไดได้สิ นี่รุ่นพี่ ทำไมถึงได้รีบไปกันนักล่ะ พวกเราไม่ลองถามเขาดูหน่อยเหรอ เผื่อว่าเขาจะให้เราพักที่นี่ต่ออีกสักหน่อยนะ ฉันว่าหมอนี่ก็ดูไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรเท่าไหร่ จะมีแปลกก็แค่ใส่ชุดแปลกๆ กับพูดจาด้วยคำพูดโบราณโบราณเท่านั้นเอง พวกเราไปน่ะดีแล้ว เขาไม่ได้ตั้งใจจะช่วยพวกเราตั้งแต่แรก รั้งอยู่ที่นี่ไปก็มีแต่จะเสียเปล่า
จิ
ๆ เสียงอะไรน่ะ
ตอนนี้พวกเราเจอเขาแล้วล่ะครับ นี่ก็ผ่านมาเดือนนึงได้แล้วนะครับทุกท่าน นับตั้งแต่ที่ชายคนนี้ปรากฏตัวขึ้นเหนือมหานครนิวยอร์กซิตี้ และเขาคนนี้ได้กำจัดเหล่าฮีโร่ไปนับสิบสิบคน และหลังจากนั้นเขาก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ไม่ใช่วันนี้ครับท่านผู้ชม วันนี้พวกเราพบตัวเขาเรียบร้อยแล้ว พวกเรามาคอยติดตามดูกันดีกว่าครับ ว่าใครจะเป็นผู้ท้าชิงเขาคนนี้กัน ให้พูดแบบนี้โอเคเลยใช่ไหมครับ ท่านฮีโร่ไอ้มนุษย์ด้วงเหล็ก <laughs> อ่าแบบนั้นแหละ perfect เลย ยิ่งนายป่าวประกาศออกไปว่าหมอนั่นแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ หลังจากที่ฉันกำจัดมันลงได้ ชื่อเสียงของฉันจะต้องดังกระฉ่อนมากขึ้นเท่านั้น เอ่อ ไม่ทราบว่าจะให้เรารอทีมของคุณหรือเปล่าครับ เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องหรอก ฉันจะขอลงไปทักทายกับหมอนั่นด้วยตัวเองเลยก็แล้วกันชึบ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 นี่อย่างหล่อ ฮีโร่ระดับ professional มาถึงแล้วครับ
ฮีโร่งั้นเหรอ แบบนี้พวกเราก็ปลอดภัยแล้วล่ะสิ นี่อย่าวิ่งเข้าไปแบบนั้นสิ ไม่เห็นหรือไงว่าพวกเขากำลังจะสู้กันน่ะ แถมคนคนนั้นก็ยังไปถึงสตีล บีทเทิลหรือที่รู้จักกันอีกชื่อว่าไอ้มนุษย์ด้วงเหล็ก คนคนนี้น่ะคือฮีโร่ระดับโปรที่ติดอันดับ top สิบของโลกเลยทีเดียว หมอนั่นเป็นใครกันแน่นะ ถึงได้มีฮีโร่ระดับสูงขนาดนี้มาท้าชิงได้
เกือบเดือนเลยเหรอนะกว่าที่ฉันจะหาตัวนายเจอ ต้องขอยอมรับจริงๆ ที่นายสามารถเอาชนะพลาสติกแมนและฮีโร่คนอื่นๆได้ แต่ว่าฉันไม่ยอมรับท่าทีที่หยิ่งผยองของคนอย่างนายหรอกนะ รู้ดีว่านายกำลังดูถูกฉันอยู่ จริงอยู่ที่ฉันน่ะบินไม่ได้แต่ตราบเท่าที่ศัตรูของฉันยังอยู่บนพื้นดินแล้วล่ะก็ไม่ว่าจะหน้าไหนฉันก็เอาชนะได้เสมอนั่นแหละนะเงียบปากเถอะนะมัวแต่พูดพล่ามอยู่นั่นแหละโอ้จริงสินายเองก็บินได้นี่นะเอาอย่างนี้ดีไหมฉันจะต่อให้นายก่อนสามกระบวนท่าถ้าเกิดว่านายยินดีที่จะสู้กับฉันแบบแฟร์ๆบนพื้นดินน่ะนะ <laughs> หมอนี่ไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมพวกเจ้าถึงได้ชอบเมินคำพูดคนอื่นกันตลอดเลย
ฮะ
ฮะนี่มัน
รุ่นพี่เมื่อกี้เห็นหรือเปล่าน่ะหมอนั่นเร็วมากเลยหมอนั่นเร็วจริงๆถึงจะบอกว่าแอบอ้อมไปโจมตีจากข้างหลังก็ตามแต่ความเร็วระดับนั้นถ้าเป็นฮีโร่แล้วล่ะก็อย่างน้อยๆก็ต้องอยู่ที่ระดับเจ็ดละนะ แท้จริงแล้วหมอนั่นเป็นใครมาจากไหนกันแน่ทำไมถึงได้มีพลังมากมายขนาดนี้หมอนั่นแข็งแกร่งจริงๆบางทีคนที่ชนะในครั้งนี้อาจจะเป็นเขาก็ได้นะก็ยังฟันธงไม่ได้หรอกนะถึงจะบอกว่าหมอนั่นมีความแข็งแกร่งไม่น้อยกว่าฮีโร่คลาสเจ็ดก็ตามแต่นั่นน่ะก็ยังไม่พอที่จะเอาชนะ สตีล บีทเทเทิ้ล ได้หรอกนะ ฉันน่ะเคยได้ยินมาว่าความแข็งแกร่งของ สตีล บีทเทเทิ้ล น่ะถูกจัดให้ติดหนึ่งในสิบอันดับของฮีโร่ God Class เลยล่ะถ้าหากว่าเขาสู้บนพื้นดินล่ะนะ
ยอมรับเลยล่ะนะว่านายแข็งแกร่งจริงๆถ้าเกิดว่าพลาสติกแมนโดนลูกเตะของนายเมื่อกี้เข้าไปฉันคงบอกได้ตรงๆเลยล่ะว่าเจ้านั่นได้ฉี่ราดขาชุดสูทแน่นอน แต่ว่า เจ๊หน้าขายหน้าเป็นบ้า ทั้งๆที่เราถูกจัดอันดับให้อยู่หนึ่งในสิบของระดับ God Class
นี่คือเสียงจากศูนย์บัญชาการ สตีล บีทเทเทิ้ล ขอยืนยันว่าตอนนี้ชุดเกราะของ สตีล บีทเทเทิ้ล พร้อมใช้งานแล้ว
ดีละทีนี้ก็ขอฉันโชว์ให้นายได้เห็นถึงพลังที่แท้จริงหน่อยละกัน แปลงร่าง สตีล บีทเทิล สตีล บีทเทิล
จำได้ว่าเคยเห็น สตีล บีทเทเทิ้ล แปลงร่างในทีวีตอนเด็กๆไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาเห็นฉากแปลงร่างด้วยตาตัวเองแบบนี้
ทุกท่านครับตอนนี้ สตีล บีทเทิล ได้ทำการแปลงร่างแล้วซึ่งนี่ก็เป็นเวลามากกว่า สิบเอ็ด ปีแล้วที่เราไม่ได้เห็นชุดเกราะของ สตีล บีทเทิล ออกมาโลดแล่นถ้าจะให้พูดถึงความประทับใจแล้วล่ะก็ผมยังจำได้ดีเลยล่ะครับว่าเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อน สตีล บีทเทิล เคยใช้ชุดเกราะนี้เอาชนะสัตว์ประหลาดไปมากมายหลายร้อยตัวและในวันนี้เราได้กลับมาเห็นชุดเกราะนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับ สตีล บีทเทิล พระเอก
ฮะ
มาแล้ว เอ้ยเอาเถอะ ถ้าจะดื้อดึงอยากสู้กันขนาดนี้แล้วล่ะก็ข้าจะยอมรับข้อตกลงของเจ้าก็ได้กระบี่บวงสรวง ข้าหยานเซินผู้มีกายาเทียบเท่าระดับเทพคงต้องขอคำชี้แนะจากเจ้าด้วยดีมากแบบนี้ค่อยน่าสนใจขึ้นมาหน่อย God Class ฮีโร่หมายเลขสิบ Steel Beetle เชิญเข้ามาได้เลยย่อมได้ สุดยอดสุดยอดไปเลยในที่สุดก็ได้เจอศัตรูที่คู่ควรสักทีข้าไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นแบบนี้มาก่อนเลย เอ้ยโอ้ พูดไม่ทันจบชีวิตก็พบกับของแข็ง
อะไรเหรอของแข็งอะ
พื้นไงเล่าอ๋อพื้นนี่เอง
โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตอนที่สามแล้วก็ตอนที่ห้าผมว่าในตอนนี้เนี่ยการต่อสู้ดูเดือดมากเลยนะแล้วก็ผมชอบตัวละคร สตีล บีทเทเทิ้ล เอามากๆเลยนะเพราะว่ามีความเหมือนกับ มาสไรเดอร์ ของญี่ปุ่นมากๆเลยนะฮะดูเหมือนว่าการ์ตูนเรื่องนี้จะเอาฮีโร่ของทั่วโลกมาล้อเลียนนั่นแหละนะก็คงไม่แปลกใจถ้าจะมีฮีโร่จากหลายๆเรื่องมาผสมปนเปกันไปหมดนะครับก็มาคอยติดตามกันต่อไปแล้วกันเนาะว่าพระเอกของเราเนี่ยเป็นใครมาจากไหนกันแน่นะครับแล้วทำไมถึงได้มาอยู่ที่โลกใบนี้กันได้นะครับสำหรับในส่วนตารางการลงมังงะนะครับผมอาจจะลงได้เพียงอาทิตย์ละสี่ครั้งเท่านั้นนะครับผมก็จะลงเป็นวันอังคารจนถึงวันศุกร์นะครับ เนื่องจากวันจันทร์เนี่ยผมจะเอาเวลาไปลงคลิปอีกช่องหนึ่งนะครับก็คือช่อง Stray Walker นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของวันเสาร์อาทิตย์ผมก็ขอพักแล้วกันเนาะเนื่องจากต้องเซฟร่างกายให้มากนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้มาทำคลิปลงกันเปล่าๆเนาะก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของช่อง Stray Walker ก็ด้วยเช่นกันนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe กันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้มีเรื่องจะมาแชร์เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันครับ